เสียงอะไร อย่ามายุ่งกับฉัน ช่วยด้วย ช่วยด้วย เฮ้ มีกระเป๋าให้กิน ฉันจำได้ว่าตอนนั้นมาที่สนามบินปูผ้า อัตราการ drop ของที่ปูผ้าก็ไม่เลวนะ 666 แม่งเอ้ย อะไรฆ่าฉันทันที เบยเบยเบย คิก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  ไม่สิ คุณต้องมีสี่ก่อนที่ปูผ้า 666 666 666 666 เล่นปูผ้าจนตัวตาย ปัง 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 โอ้ ใครมาเคาะประตู เบย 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 มาแล้ว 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 ไวรอน ไวรอน ฉันอยู่ที่โรงเรียน ลุกขึ้น ลุกขึ้น โอ ไอ คุณไม่เป็นไรนะ คุณคิดว่าไง ช่วงนี้คนเยอะแยะโจมตีปูผ้ากัน เราไปที่สนามบินจนตัวตายเลยดีไหม รวมฉันด้วย รวมฉันด้วย ไปกัน ทำเครื่องหมาย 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 สู้สู้สู้ทำเครื่องหมาย ทำเครื่องหมาย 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 ดีมากทุกคน ได้กระเป๋าคนละใบ ช่วยฉันเร็ว ฉันจะเน่าแล้ว เผชิญหน้า ไม่ดื่มให้สดชื่นก็กิน สัมผัส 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 เบย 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 เสียงอะไร อย่ามายุ่งกับทางของฉัน ช่วยด้วย ช่วยด้วย เฮ้ มีกระเป๋าให้กิน เบย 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 เหม็น เบย เบย เหม็น กระเป๋าที่ฉันเพิ่งเอามา คืนมาให้ฉัน เหลืออีก 5 วินาที ฉันก็จะเน่าแล้ว งั้นก็ช่างเถอะ ช่วยเพื่อนร่วมทีมก่อน กระเป๋าของฉัน เบย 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 แม่งเอ๋ย ทหารพายุหายไปไหนหมด เฮ้ มีห้องนักบิน ลองชิมดู เหม็น เบย แม่งเอ้ย 3 คูณ 4 อะไรเดาไม่ถูกเลย เบย เหม็น นี่มันอะไร เชื้อเพลิงจรวดเหรอ เบย เฮ้ ไวรอน คุณกำลังขาดเชื้อเพลิงจรวดอยู่พอดีเลย ไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม คลังสินค้า มานี่ไงให้คุณ ฉันมีในคลังแล้ว จริงเหรอ งั้นฉันไม่แน่ใจว่าจะเอาออกไปได้ไหม ไม่เป็นไร พ่อบุญธรรมของคุณให้เสบียงแก่คุณ เอานี่ไป ตราบใดที่ไม่มีใครขับรถถังเข้ามาในเกมนี้ รับรองว่าคุณออกไปได้ ดอกไม้มา ฉันจะช่วยคุณให้เสบียง ไปกัน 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 เราไปก่อน เบย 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 ทำไมสนามบินถึงเงียบจัง ดัง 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 ดั ฉันผิดไปแล้ว ฉันจะไม่มาที่สนามบินอีกแล้ว ปัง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  รถถัง เจ้าชายไม่ได้ยกย่องฉันให้เป็นที่หนึ่งเหรอ เบย โอ้โห สิ่งนี้มีประโยชน์มากในการบังกำแพง พอแล้ว ขับรถถังเข้าสนามบิน คุณอยากได้อะไรก็ไปเอาในคลังของฉันได้เลย หมายความว่าคุณยังอยากจะอยู่ที่นี่ เหม็น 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 เบย เบย เฮ้มีปืน มีปืน ฟัง ฉันยังมีของจากเฟยลา เฮ้ ฉันสามารถกลับไปได้ วิว โอ้ เราเจอกันอีกแล้ว ปัง กดติดตามเพื่อดูไลฟ์ของฉัน ดูเพิ่มเติม เรื่องสนุกจากสะพาน3